ไม่จริง สินเชื่อรถยนต์มีวงเงิน เช่น แปดแสน ต้อง แปดแสน เกินมาหน่อยไม่ได้เลย ก็เขากำหนดไว้ แปดแสน นะพี่ <laughs> ก็เกินมาหน่อยมันก็ผิดกฎเขาไงครับ คือ อ่า อันนี้ผมก็เข้าใจฝั่งลูกหนี้นะ แล้วผมก็เข้าใจฝั่งเจ้าหนี้เหมือนกัน เพราะว่าเขาเขียนมาแบบนั้น มันก็ต้องแบบนั้นแหละพี่ เพราะว่ามัน แปดแสน มันเกิน แปดแสน เขาก็ไม่ให้นั่นแหละครับ แต่จริงๆไม่ต้อง แปดแสน ก็ล้านหนึ่งแม่งไปเลย แต่เขาอาจจะมองว่าคนที่ซื้อรถล้านหนึ่งแปลว่าคนที่มีศักยภาพเปล่า เออ นะ เขาก็เลยไม่ช่วยนะครับ อ่า นะ ก็แล้วแต่มุมมอง แล้วแต่มุมมอง สมัครไม่ผ่านเหมือนกันค่ะ ธนาคารกสิกรไทยยื่นเรื่องมาให้ปรับโครงสร้างแทน ตอนนี้กำลังรอทางกสิกรยื่นเอกสารมาให้อยู่ค่ะ อ่ะ นะครับ ก็เอาเป็นว่าใครได้ก็โชคดีไป หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าใครไม่ได้ก็ ก็ปรับโครงสร้างหนี้ไปนะครับ บ้านถูกขายทอดตลาด บัตรเครดิตที่มีเขาจะปิดไหมคะ บัตรไม่เคยค้างชำระ เออ ไม่แน่เสมอไป ถ้าเขาเช็คเจอเขาอาจจะปิดก็ได้ ผมตอบฟันธงไม่ได้ครับ คุณอีมบอกว่าที่เกิน สามสิบ วันตั้งแต่ปี หกห้า แต่เขาร่วมเงื่อนไขได้ แต่ธนาคารบอกว่าแค่หลังจากปรับโครงสร้างหนี้เราจ่ายได้ แต่ย้อนหลังไปอีกปี หกห้า มีค้าง สอง เดือนติด แสดงว่ายังมีโอกาสไหมครับ อันนี้ไม่แน่ใจแล้วพี่ต้องมานั่งดูเครดิตบูโรแล้วล่ะครับ ตอบฟันธงไม่ได้ครับ ต้องดูเครดิตบูโรครับ ไม่รู้ว่าพี่จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง มันจะมันไปตีความยังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คุณรัชนีวันบอกว่าควรเตรียมตัวให้พร้อมยังไงดีคะ เพื่อรองรับสถานการณ์การเงินล่มสลายหนักกว่าต้มยำกุ้งปี สองห้าสี่หนึ่ง เตรียมตัวให้พร้อมไงก็เตรียมเสบียงอาหารเตรียมสต็อกเหมือนกับพายุกำลังจะเข้าอ่ะมันก็เตรียมได้เท่าที่เตรียมถ้าเกิดเราทำธุรกิจส่วนตัวเราก็ต้องอย่าปล่อยเอาง่ายๆเรามัดระวังในการค้าขายอ่ะนะครับแล้วก็ เงินเก็บเอาไว้ให้เยอะที่สุดนะครับแต่ผมบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่น่าจะ มันไม่น่าแบบต้มยำกุ้งเพราะต้มยำกุ้งอ่ะมันแบบตูมตามตูมตามแล้วจบ แต่เศรษฐกิจรอบนี้มันซึมๆไปเรื่อยๆดูตลาดหุ้นดิมันลงเอาลงเอานะครับมันซึมๆไปเรื่อยๆเศรษฐกิจซึมแต่เห็นล่าสุดบอกว่าตัวเลขส่งออกน่าจะดีขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็ค่อยๆค่อยๆแก้ไปลองรับสถานการณ์ก็คืออย่าคือหนี้คงสร้างไม่ได้แล้วแหละนะผมเอาง่ายๆเก็บเงินกับไว้กับตัวให้เยอะที่สุด สวัสดีค่ะคุณอู๋ฟังรายการคุณแล้วสบายใจใช้ชีวิตง่ายขึ้นแต่เวลานี้โดนฟ้องแล้วค่ะแต่ไม่ได้ไปศาลไม่มีทรัพย์สินอะไรกำลังเก็บเงินเพื่อใช้หนี้ค่ะโดนฟ้องแล้วไม่ได้ไปศาลนะครับแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรกำลังเก็บเงินใช้หนี้ไม่ต้องเก็บเงินใช้หนี้หรอก <laughs> เชื่อผมเก็บเงินไว้กินใช้เองเหอะ เออเชื่อผมเหอะ เออนะไม่ต้องไปใช้หนี้หรอกเก็บเงินไว้ใช้ตัวเองนั่นแหละดีกว่าเชื่อผม คุณวรากรบอกว่าผมโดนกรมบังคับคดีหัก มาเจ็ดปีแล้วทำไมหนี้ไม่ลดเลยครับมีแต่เพิ่มขึ้นมันต้องดูว่าพี่โดนหักไปเท่าไหร่ต่อเดือนแล้วก็หนี้ที่กรมบังคับคดีเขาหักหนี้ไปใช้อ่ะเป็นหนี้เท่าไหร่ตามคำพิพากษาและศาลเขาตัดสินให้ชำระดอกเบี้ยเท่าไหร่เออนะต้องดูตรงนั้นด้วยนะครับไปไปดูไปถามกรมบังคับคดีดิหักไปยังไงดอกเบี้ยคิดยังไงสมมุติว่า พี่เงินเดือน สามหมื่น เงี้ย อ่า สมมตินะครับ เงินเดือน สามหมื่น โดนอายัดไปหมื่นนึง แล้วพี่บอกว่าพี่ไม่พอใช้ อ่ะ กรมเขาอายัดไปแค่เดือนละ ห้าพัน แต่พี่ไปเป็นหนี้เขา สี่แสน เงี้ย สมมติ สี่แสน ศาลพิพากษาให้ชำระ ทั้ง ทั้งต้นทั้งดอกนะครับ คืนภายในกี่อะไรว่าไป แต่ศาลให้พิพากษาให้ชำระดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่แสน ก็เท่ากับ เอ่อ เดือนละ ห้าพัน นึกภาพออกไหม แล้วเขาบังคับ แล้วกรมบังคับคดีมันยึดเงินเดือนพี่ไปแค่เดือนละ ห้าพัน มันก็ไม่ต่างจากดอกทุกเดือน ไม่ ไม่ยุบอยู่แล้วต้นน่ะ นะ ต้องไปดูตรงคำพิพากษาด้วยนะครับ กรมบังคับคดีเขาคำนวณ คำนวณบัญชีตัวเลข ภาระหนี้กับดอกเบี้ยที่ตามคำพิพากษานะครับ ผมยื่นกู้เพิ่มกับธอส.สินเชื่อซ่อมแต่งวงเงิน หนึ่งร้อยเค ดอกเบี้ยคงที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามปีรอผลพิจารณาอยู่ อ๋อครับผมขอให้โชคดีครับ คุณนุ้ยนะฮะ สวัสดีครับ นี่ผมก็งงทางธนาคารเพิ่งโทรมาบอกว่าไม่เข้าเกณฑ์ผมงงตกลงยังไงแล้วนะครับ งงยังไงอ่ะพี่เป็นข้อมูลยังไงอ่ะ คือหนึ่งต้องเป็นหนี้เสียก่อน อ่า สามสิบเอ็ด ตุลาหกเจ็ด นะ เป็นหนี้เสียเกิน สามสิบ วันนะครับ สองก็คือ อ่า สินเชื่อธุรกิจไม่เกิน ห้า ล้านบาท สินเชื่อบ้านไม่เกิน สาม ล้านบาท ใช่ป่ะ หรือสินเชื่อรถยนต์ไม่เกิน สามแสน บาท เออ นะ ถ้าเข้าหลักเกณฑ์ก็ต้องเข้าสิ ไม่ใช่สิ สินเชื่อบ้าน ห้า ล้านบาท สินเชื่อธุรกิจ ห้า ล้านบาท สินเชื่อรถ แปดแสน บาท เออ นะ ต้องดูว่าเข้าเกณฑ์หรือเปล่า ทำไมคนอื่นเป็นหนี้เป็น เอ่อ เป็นหนี้เป็นแสนเป็นล้านดูเขาไม่เครียดเลยครับ ผมเป็นหนี้แค่ ห้าหมื่น จ่ายไม่ไหวเครียดเกือบตาย หนึ่ง มันขึ้นอยู่กับแนวคิดการทำใจ หรือสองเนี่ย มันมีสองประเภท คือหนึ่ง ลูกค้าลูกหนี้ที่ทำใจไปแล้วนะ คือมันไม่สนใจแล้ว ทำใจแล้ว มันก็ไม่เครียด เพราะอะไร หนึ่ง กูไม่มีอะไรให้ยึด ไม่มีอะไรให้มันยึด ทำอะไรก็ทำกูไม่ได้ อ่ะ นั่นคือ จะเรียกว่าทำใจหรือเตรียมตัวมาหรือเปล่า ผมไม่รู้ แต่ว่า เอาว่ากะไม่จ่าย ไอ้พวกเนี้ย กะไม่จ่าย แล้วก็ปล่อย อันเนี้ยก็จะสบายๆ ไม่เครียดนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยเขาเป็นหนี้เป็นแสนล้าน พันล้าน หมื่นล้านก็มี ก็ไม่เครียด เพราะว่าเขาบริหารได้ เขาเอาอยู่นะครับ เขาเอาอยู่นะ แค่นั้นเองนะ เพราะว่าคุณพี่ธนพลเนี่ยมีสองอย่างคือ พี่เป็นหนี้ห้าหมื่น พี่เครียดเพราะพี่เอาไม่อยู่นะ บริหารหนี้ไม่ได้ นั่นคือข้อแรก ผมไม่รู้เป็นข้อนี้หรือเปล่า หรือข้อสองคือเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบสูงไง ก็เลยเครียดนะครับ นะ มันมีแบบนั้นจริงๆ ลูกค้าผมเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว โทรมาหาผม เปิดโทรศัพท์ปุ๊บ โอ้โห เอาหูออกแทบไม่ทัน โทรมาร้องห่มร้องไห้ โอ้โห แหกปากโวยวาย <laughs> เครียด เป็นหนี้จัด เป็นหนี้แล้วเครียด นะ อยากจะฆ่าตัวตาย บอก โอ้โห พี่เป็นหนี้แค่นี้พี่จะฆ่าตัวตาย พี่จะบ้าเหรอ มันไม่คุ้ม อืมนะก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่คน คุณเดียว่าผมค้างมันมาเป็นปีตกงานขาดสภาพคล่องมันบอกผมค้างไม่เกิน สามสิบ วันเอ้าพี่ต้องเช็คบูโรให้มันดูดิ เออ บ้าบอมากเอออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องดูบูโรนะสวัสดีครับผมหยุดจ่ายมาสี่เดือนหลายบัตรรวมๆกันยอดเป็นล้านแบบนี้มีโอกาสโดนฟ้องล้มละลายไหมครับอ่ะโอเคผมให้ความอยากจะเรียกว่าความรู้เลยเอาให้ข้อมูลแล้วกันเพราะผมเองก็ไม่ใช่ทนายความนะครับแล้วก็ไม่ใช่นักกฎหมายด้วยการฟ้องล้มละลายเนี่ยตามกฎหมายเนี่ย ก็คือถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับเป็นหนี้เกินหนึ่งล้านบาทก็ฟ้องล้มละลายได้นะครับถ้าเป็นนิติบุคคลก็คือไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือหจกเนี่ยถ้าเป็นหนี้เกินสองล้านบาทก็ฟ้องล้มละลายได้อ่าถ้าพี่โค้ดหนึ่งเนี่ยนะมี มีหนี้เนี่ยนะครับรวมๆกันเกิน หนึ่งล้านบาทหลายบัตรเหล่านี้มารวมกันนะ Citibank โทรหา U ไอ้ Citibank ยู โอ บี อยู่ด้วยกันเนี่ย ยู โอ บี โทรหา เค ที ซี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโค้ดหนึ่งเป็นหนี้กูอยู่เว้ยเป็นหนี้มึงอยู่เท่าไหร่วะ อ่าเดี๋ยวกูโทรไปชวนไทยพาณิชย์อีกอันไอ้ไทยพาณิชย์โค้ดหนึ่งก็เป็นหนี้มึงอยู่เท่าไหร่วะ นะฮะกสิกรโค้ดหนึ่งเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่วะชวนอีออนมาหน่อยดิ นะอีออนเสร็จไปอะไรอีกอะ เงินติดล้ออะไรอย่างเงี้ย นะ ไม่มีหรอกนะครับไม่มีเจ้าหนี้ไหนมาโทรไปชวนกันแล้วมาฟ้องคุณโค้ดหนึ่ง แบบรวมหนี้แล้วมาฟ้องอ่ะแต่ถามว่ากรณีรวมกันมาฟ้องคุณน่ะได้ไหมทำได้ แต่มันไม่มีใครทำไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าโอกาสที่คุณจะถูกฟ้องล้มละลายจากไอ้พวกบัตรทั้งหลายที่มีอยู่เป็นไปได้ แทบไม่ได้เลยแล้วกันเป็นไปไม่ได้ แต่ในความ ความทำได้ไหมทำได้แต่มันไม่มีใครทำหรอกนะไม่มีแบงค์ไม่มีแบงค์ไหนมันมาชวนกันไปฟ้องคุณหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าแต่ถ้าเกิดคุณมีหนี้แต่ละบัตรเนี่ยเกินแต่ละบัตรเกินหนึ่งล้านเนี่ย มีสิทธิ์ถูกฟ้องล้มแต่โอกาสก็ไม่เยอะเพราะพวกบัตรเครดิตเนี่ยนะเขาฟ้องแพ่งคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาสืบทรัพย์คุณไปสิบปีเนี่ยถ้าคุณไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดส่วนใหญ่มันก็ไม่ฟ้องล้มหรอกไม่รู้จะฟ้องไปเพื่ออะไร ล้มละลายไปเพื่ออะไรเพราะว่าคุณมันไม่ได้เอาสะใจว่าสุดท้ายเขาก็ตามสืบทรัพย์คุณไม่เจอเขาก็ไม่รู้จะไปฟ้องเพื่ออะไรนะ ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นคุณอิมนะฮะทางแบงก์ชาติเราส่งเครดิตบูโรค่ะถ้ามั่นใจว่าเรามั่นใจว่าค้างค่ะอ๋อครับผมคุณเฉอยขอบคุณรายการนี้มากเอ่อไม่จ่ายไม่รับสายโคตรสบายใจเอาเงินมาเลี้ยงลูกเมีย เฮ้ยผมส่วนใหญ่ผมแนะนำให้รับสายนะ เออส่วนใหญ่คือส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ให้รับสายแล้วคุยกับเขาดูก่อน แต่ถ้าเรากะว่าเราทิ้งดิ่งแน่นอนเราไม่คุยไม่อะไรก็ก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างที่พี่เฉอยเขาบอกก็ได้นะแต่ว่าต้องระวังนะไม่ใช่ว่าเอ่อจะให้แบบว่าชักดาบกันทุกเคสทุกกรณีมันไม่ใช่นะเพราะบางครั้งเนี่ยคุณมีทรัพย์สินคุณมีอะไรอยู่คุณทำแบบนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวโดนยึดทรัพย์ หมดตูดนะแล้วมาโทษกันไม่ได้นะ ต้องฟังดีๆเออสวัสดีทุกท่านโชคดีนะครับอย่าไปเครียดมากกับหนี้ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ